เสียงสะกิดใจดังๆหน่อยเร็ว ด้วยความรักแรงใจ ความอบอุ่น ความเมตตาของพี่ของน้อง ทุกท่าน ผู้มีอุปการะคุณกับลูกเต่าลูกหลานหมอลำคนรุ่นใหม่เสียงสะกิดใจ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกราบลงแถบตักพี่น้องแฟนๆทุกท่านครับเอาขอเสียงปรบมืออีกจักเทื่อหนึ่งแน่พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ นี่คือ ลูกหลานหมอลำคนรุ่นใหม่เสียงสะกิดใจโดยการนำของท็อปธนชัยผู้นำทีมงานสร้างสรรค์นะครับผมบอกข่าวเราแจ้งกับพี่กับน้องรายงานโตออกมาเห็นวงเป็นของเจ้าของละเด้อพี่น้องบัดนี้ครับนะครับผมพี่น้องเฮาติดตามให้กำลังใจเนาะวันนี้ขอบพระคุณหลายๆบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงสะกิดใจนะครับผมพี่น้องเฮาฤดูกาลแรกหมอลำปีแรกนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจป้าดบ่คิดว่าสิมาหลายปานนี้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องเฮาที่กำลังติดตาม ทางไลฟ์สดนะครับให้ชมฟรีทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นะครับพี่น้องจากทางไกลทางไกลพี่น้องนาเวทีทุกท่านนะครับจากทุกๆสถานที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานหมอลำเสียงสะกิดใจนะครับถือว่ามาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเฮาชาวอำเภอหนองเรือพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นในความมาความเมตตากับพี่กับน้องนะครับทุกท่านโดยเฉพาะขอบพระคุณไปยังท่านนะครับพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับเจ้าอาวาสวัดสวรรค์คงคานะครับผม บ้านยังคำของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับพร้อมด้วยขอกราบขอบพระคุณนะครับทางด้านคุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านทั้ง4หมู่บ้านนะครับผมที่ลืมบ่ได้อีหลีขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับลูกเต่าลูกหลานนะครับนี่คือโฉมหน้าศิลปิน บนเวทีบัดนี้เอาอยากให้พี่น้องเฮาได้รู้จักมีไผกันแน่เริ่มต้นจากไผล่ะรายงานตัวก่อนหมู่ ทั้ง
ทางสุภาพสตรีก่อน
ใช่อะ
นี่เดทางหมอลำตัวหญิงนี่
ใช้สุภาพสตรี
นี่เด
สุภาพสตรีพระนบอย
เอาสุภาพสตรียังไงมาสันใหญ่เถอะ
มันก็แมนสันไง
เอียงใหญ่เสียใหญ่
เดี๋ยวไอ้กูสังหรณ์เบื้องก่อน
สังเกต
สังเกตโอ้ยสุภาพสตรีจะได้มาแต่งตัวคือตุ๊กตาแต่งแก่แต่ว่า
คืออยู่อ่ะ
นี่ว่าดอกไม้ขาวๆเอาแนะนำซื้อละแนะนำซื้อ
เอาผู้การตลกสาวผู้ดีเอ็นสีพระเพิ่นค่ะ
จากจังหวัดกาฬสินธุ์
กระเทยไดโนเสาร์
เกี่ยวกันยังเดี๋ยวนี้
เอากาฬสินธุ์มีแต่ไดโนเสาร์
ที่เอาพูดต่อไป
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงจิลิมคิมทักนพรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องคิมพลดาหมอลำเสียงสะกิดใจค่ะ
มันตื่นไปยี่นี่มาบอกจางเท่
ตื่นอยู่
ที่
ตื่นหาโมงแรง
มันตื่นค
อย่ามาหาบาให้หัวหนาน้อยคอย
นั่นแหละผู้สิจ่ายเงินสูง
ำหัวหน้าน้อย
บัญชีนะคะ
โอ้ยบัญชีเบิดฝันกันสู
เป็นได้ยังวางสั่น
หาโมงแรงกับว่าได้แดดดอกเขาอ่ะ
เมื่อนี้ได้แดกอยู่
เอาพ่อแม่หนังเด้มันใจซ่ามันตื่นสวยแล้วนะ
เมื่อนี้ได้ลาบโค้งไก่ใส่หนังหมู กูว่าเป็นลาบหมูกูก็ตักมาบักไหล
เป็นยังไง
แหน่สัน
ยับว่าพี่จะไปไหว้เขา
เอาพูดต่อไป
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงเด็กเนทกนกพรค่ะ
นางเอกสาวผู้กินเด็ดเนี่ยกนกพ่อ
เสียงเด็ด บ้าอัศจรรย์ใจ
ราชการแบบใด
นางเอกสาวเสียงเด็ด นะมือว่ากูไปเก็บแบบพีกูก็มือเด็ด
มันคนละเด็ดที่หามึง
อยากเห็นอยู่เสียงเด็ดมันสิลอยไปเด็ดจังไหน
มาก็แบบพวกนี้ให้ เอาล่ะกูต่อไปล่ะ
น้องหุ่นส่วนมนทการหลานแม่น้องหอยอุไรพรสวัสดีค่ะ
โอ้ร้านเก้
เก้ไหนเดี๋ยวนี้
เก้นก
อันเบิ่งง่ายๆตัวกันหลานทางไม่ใหญ่ก่อย
เอาเป็นยังไง
หน้าผากกว้างๆดอก ขันแม่นบ่ได้เดินดอนม่งขันแม่นท่านไหนมีเดินว่าเสียวลงหน้าผากอีหุ่นนี่แหละเสียงสะกิดใจ
โอ้ยบาปลูกให้
คือสิติดวิกได้หลายวะ
เอาจังสี่ซะหัวหน้า
เอาได้ละ
อันรายงานตัวนั่นเทละซี่ละหามาโหลดซะ
เป็นหยัง
เรียนตัวซุ่มอยู่สุดท้ายโมเนี่ย
เรียกตัวเน็ตหยัง
เอาเสียงตบมือละคอยลงคอยลงไง พอดพวกข่อยมันสิย่างคนสองคนมาสันนี่
เออพี่น้องคนตรงจักคนเชียร์คือเก่าละพูดต่อไปพูดต่อไป
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงอ่อนน้องปิ่มธัญพรทายาทคุณแม่ปานดำคำคูณด้วยค่ะ
โอ้ย ลูกสาวกูมุปอบ
ฮะ
สิมาเซลสแตกหยังกูบเอาดอกกับลูกเขยนักดนตรีแนวว่าสามมือน้ำกับบ่อาบผู้หัน
ป้า นี่บ่ลูกสาวเท่าหา
ลูกสาวชิคๆนี่แหล้ว
บุยบุยข่อยว่าแม่นนั่งไอบันยั่งคั่ง อันนี้พ่อตีนี่
นี่แหละ
อุ้ยพ่อมาเพื่อบักมี่ล้นกวน
มันมาคือแบบนี้ครับเอาไปสูบทูพอมึงกินซะ
มันเป็นยังไงเขาวางครับแม่
ต้มเปียๆมันคือฝนสิตกแต่เนาะมื้อนี้กูก็เป็นสิวะ
มันรอโพด
มันเป็นมืดๆไหม
ใส่แว่นคือสาธิตเนาะ เดี๋ยวก็ไปคือสาธิต
กูสั้นข้าวกันนั่น
เอาละพูดต่อไป
สวัสดีค่ะนางเอกมิสแกรนด์นารแนเสียงสะกิดใจค่ะ
วันนี้เอาทั้งฟังพระเอก
พระเอก
สวัสดีครับผมพระเอกคำแค่นันทภูมิลูกหลานพี่น้องอำเภอหนองเรือสวัสดีครับ
ไม่ได้หา เสียงตบมือให้พระเอกคำแค่มาดังหลายคน
แต่พี่น้องมันมาเพิงสนามนี่
พี่น้องเขา
เออ
เดี๋ยวอีกจังหน่อยกูก็โอนมาเป็นพี่น้องกู เป็นพี่น้องเขาเนี่ย
สวัสดีครับผมซี่ธราทิพย์หมอลำเสียงสะกิดใจครับ
พระเอกซื้อซี่มานะ
ซี่ธราทิพย์
ลา
ไปใส่อะไรใหญ่
ซี่ให้ยี่บอยจักสองเทียเนี่ย
โอ้ยซื้อเขาซื้อเขา
นี่
เขาซื้อซี่
ไม่มองออกเลย
ปัดลาตัวสองคนแต่งตัวแม่
เป็นอย่างพี่
มันคือครูบ่าวสาวแท้
ขอบคุณที่มาในงานมังคลสับปะรด
สมรสสมรสว่ะ
สมรส
อย่ามาเจ้าจะเป็นผัวคอยตัวหา
ลองเบิ่งทะเบียนกันแต่ลูกเขาออกมาเป็นกี่ปมมันนั่นเอง
แต่ผัวกูเป็นผู้ตั้งจีกูก็สูงหนีถิ่นเป็น
สมรสกูจะไปจากหันพา
มันก็เป็นตะอยากตะกิน
เอาละรอฟังพระเอกน้อย
เดี๋ยวเมียมาเบิ้งครับแต่เดี๋ยวเนี่ย
พระเอกน้อยพะนะ พระเอกเก้าระเบียบรุ่นเขาโลกก็
สวัสดีครับพระเอกผู้สืบสานงานศิลป์ครับหนึ่งดินเศรษฐวิทย์หมอลำเสียงสะกิดใจครับ
พระเอกหนึ่งดินเศรษฐวิทย์
หนึ่งดินเศรษฐวิทย์ เอาคุณต่อมา
สวัสดีครับพระเอกน้อยเมืองผู้น้องอาจูทัศกรครับ
เอาที่ตั้งร้านกันนะ
พระเอกน้อยยุตีนผู้
โอเค พระเอกน้อยนมผู้ คือว่า
พระเอกน้อยเมืองผู้
พูดต่อไปพูดต่อไป
เวลาเล่า
สวัสดีครับที่ละเมียดหมอลำเสียงสะกิดใจครับ
ซีเอก
สั้นแหละวันนี้คนรอเนี่ยตบตีนตบมือ
ซีเอกก็ลงสิบคนนี้
ฉันว่าเบิ่งสังขารจะขวางว่ามันไกลกันกับเขาไปไหน
มาวายเขา
มากปานใดกับอะไรดอกค่ะมากปานใดกับอะไรดอกค่ะผัวหนูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกเขากำลังเป็นเบาบอกไม่แน่กะไล่งานโตแม่พี่น้องเพิ่นอุ้ยบ่ตะมัดตะแม่งให้
บอกได้ทิศ
ใส่ทิศ
นี่
พ่อซื้อบัตรประชาชนมาเรียนครับแก
บอกหลานในเอ็น
อันนี้ก็คือกันไล่งานตัวว่าเป็นตะเกิดตะขานให้ มันอยู่ไก่แม่ป้าซะไหน
เฮ็ดจังไดป่ะ
แม่ป้าได้นี่
เออจักอยู่ดอก
หรือว่าสักเป็นยาก็ว่าได้
ก็หลายสัตว์
เอาสอนน้อง
เว้าสู้ลูกสู้หลานฟัง
มึงเคยเรียนบอลอดอมึงถามเนี่ยกระเทยลอดอนี่มันเบาจังไหนจังสิเกิด
เอากระเทยก็เป็นล่อดอได้สิ
เอา เป็นได้ตัวน้องกระเทยต้นนักรบ
เอาว่าเบิ่งกันไหนใหญ่
หดแถว ตรง
คือเว้ยบ้าน
เอาว่าปะนี่
มาแนะนำตัว
เอาตัวอย่างแหม่
แบบเข้มแข็งพระประวานแนะนำตัวแบบพระเอก
เออ
กับผม พระเอกหนุ่มมาดเข้ม อาทิตย์เสียงกาฬสินธุ์ครับ ซื้อกูตั้งแต่อยู่เพชรโนนแดงคุณ
เอามาคือใหญ่บอกว่าเนี่ย
สู้จะเป็นเดี๋ยวมันยั่งบน เอาละมาเบิ้ง
ไอ้น้องว่า
เอามาแซ่บๆบานนัวๆคือปากมึงมา
สวัสดีครับกับผม ทีธีรเมธหมอลำเสียงสะกิดใจครับ
ว่าจังไหนกระตะหักดอกมัน
เออ
บัดกูกับมึงตีบัด
ไปเห็นอย่างเขาอีก
ลูกหลาน
พ่อเมียดม
หากินน้ำลูกน้ำหลานเลย
เอาเฝ้าไล่ชุ่มตลกมันสีเด้อ
เอาปูแต่แม่ศาสตร์ถือว่าอย่างนั้นสองคนนั้น
โอ้ยอย่าไปยากน้ำมันเพิ่นเฮาก็มาฮอด
อาเขียนตั้งจังทางน้ำขอคือกระท่อประมวลปากขอฝากความหักไว้น้ำเจ้าผู้ลกผู้สุคนผู้ขาน้องหาฟ้ากระทาน
เอียงของเราไหม
น้องหา
น้องหา พี่น้องเบิ่งซอยกัน นาน้องหานี่มันคือน้องงัว
ที่บอกมึงสิไปหาหมอโลใส่มาต้ม ไงปานนี่เอาแนะนำตัว
เอาสุดท้าย
อึดเบียกกับมึงเอามุงกูไม่เห็นสูตรเลย กูว่าจะมุงกูไปใส่มุง
ชุดเจ้าสาวสาวตัวนี้
โอ้ยจะมาเจ้าสาวต่อกูอยากเห็นหน้าเจ้าบ่าวดิ
ที่ไข่ของมึงอยู่ดี
เอาแนะนำอีคิวโกง
กูเลยอารมณ์เสียหัวเวียนหัวหมด ตัวนั้นตัวนี้กูซื้ออย่างก็
เอา ที่บอกไว้บอกกันไปบอกกันมาบอกแกมาซื้อเดี๋ยวบอก
แกแล้วบอกไปบอกมาสมอง
ณัฐวุฒิปุ่มศรีดา
เนี่ย ซื้อได้บัตรประชาชนกูได้ทันไหม
โอ้ซื้อศิลปินกีฬาเอา เอาซื้อคนตีเฮว มันเลยตัวหน้าทะเบียนแต่นอกสิเขียนมาในบัตร
สวัสดีทักทาย
อ๋อ
สวัสดีพี่น้องเจ้าจังหวัดขอนแก่นอันเป็นที่รักยิ่ง
โอ้ยบอกคือ
ผู้ขาตลกสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์น้องบอยเบิกบานสวัสดีค่ะ
ผู้ทุกไทยคือเบิร์ดละตี
ให้ซักกูเป็นอีบอยซัก
คือวางสันเย่
คนตบมือหลายให้
บ่แม่นได้กอเพิ่นสิปบมือหลายบ่แม่นหยังเด้
เป็นหยัง
โอ้ยอุตสาหเบิร์ดในตัวกูอีข้านปบแล้ว
บ่กี่ข้านดอก
อย่าว่าสั่นว่าซี่ต่อหาเอ้ย
เอาน้ำเพลินผู้ละจักบาทละมื้อนี้
ผู้ละร้อย
โอ้ยทำไมผมมีกระหมองคักเนาะ
เอา จังได๋
มีแต่เศรษฐีอยู่เนี่ยสิมาเก็บบัตรอร่อยมันสิมีทุนมีห้อนเห็ดต่อไปตีใจ
เอาเฮามาล่ำตั้งไม้กันเก็บแพงกับย่านพี่น้องบ่เบิ่ง
เพียงบอกน้ำพุละ500มีแต่ผู้รวยๆด้วยนั่งอยู่นี่
ปาดเอาน้ำปูละ500เพิ่นสิมาเบิ่งเพิ่นสิกล้าซื้อเขาติ
เฮ้ยแต่ซุ่ม
พู ดทั้งนอกเพิ่นก็บ่ทันเข้ามาพุ่น
โอ้ยบ่เข้ามาดอกซุ่มอยู่ทางนอกน่ะวาสนาสีบุญซองตัวนั้น
จังไดจังวางสั่น
สังกะสีมีปลอมมาได้กับแม่นตาเข้าไปตัว ก็ง่ายๆกับขี้ที่มักมวนนะ
เอาละไปมันสิดึก
มา
เอาไป
มันบ่เดือกก็แล้วกันล่ะต้องมือขึ้นก็เดือก
เป็นหยังคือเว้าซ่าแต่บ่ค่อยเว้าออกปานใดเนาะใส่สูทนี่เนาะ
ในซอยส่งนี่บ่ออกปานใด
เออ
เอาก็ไปเปลี่ยนเป็นสิ่งออกมา
เอาพี่น้องครับนี่คือโฉมหน้าศิลปินนะครับในทีมงานของลูกหลานเสียงสะกิดใจฝากไว้ในใจของพี่น้องแฟนๆในเด้อถือว่าลูกหลานเป็นหมอลำคนรุ่นใหม่นะครับที่มีใจรักอยากสืบสานสืบทอดหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเฮาคงสิให้กำลังแห่งเชียร์แห่งใจเมตตาและก็สงสารหมอลำเสียงสะกิดใจครับรักน้อยๆแต่รักนานๆฝากลูกหลานไว้ในใจของพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านมีงานมีการก็อย่าลืมนะครับลูกเต่าลูกหลานหมอลำเสียงสะกิดใจไปเป็นมหรสพฉลองสมโภชรับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อนี้พี่น้องคือสิมีความสุขนะครับในการนั่งเบิงนั่งชมอยู่น้ำกันจนฮอดสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อไผสิอยู่สอดแจงขอเสียงแน่แล้ว
ข้าวเสียงไปแล้วเพิ่นสิฟังลำเลียงหยังมื้อ
โอ้ยบอกปัดเจ้าของมีหลายเหลี่ยม
ว้ายเสียงสะกิดใจซะยัง
พี่
นั่นคือละสามเลียงก็ได้ตัว
เดี๋ยวจะถามพี่น้องช่วงต่อไป
ที่
พี่น้องบ่เมื่อมื้อนี้เฮาอยู่น้ำกันจนฮอด7 โมงเช้าพุ่นละ บ่แม่นหยังเด้
เป็นว่าสั่น
มั่งห่านซอยแน่
เอาเลี้ยงมากห้าน
เป็นหยัง
อิ่มให้ก็ล้มขอท้องคุณเลย
เอาละ ศิลปินน้องใหม่ร่วมใจสู้ให้แฟนดูช่วยส่งเสริมเพิ่มงานศิลป์บนเส้นทางของดนตรีขอโบยบินเคยได้ยินดังวิหกนกโผจอขอความรักความเมตตาจากทุกท่าน ด้วยผลงานมิติใหม่ในอ้อมแขนพร้อมรับใช้มอบความสุขให้แฟนๆรักแน่นๆกอดนิดๆหักเสียงสะกิดใจแน่เด้อพี่น้องครับ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง พี่น้องแฟนๆจากทุกๆสถานที่ ให้เกียรติเดินทางเป็นกำลังใจให้กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาล หมอลำเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยในค่ำคืนนี้ ขอให้แฟนๆทุกๆท่านครับมีความสุข กับเสียงสะกิดใจในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆที่รักครับ
คิมธนพรเสียงสะกิดใจสวัสดี